สวัสดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ครึมๆคือฝนสิตกนี่พี่น้องบรรยากาศดีแฮง สวัสดีพี่น้องแฟน YouTube ทุกท่านนะคะ ต้นมะเขือพี่น้อง มะเขือเปราะยักษ์ สุกงามๆ สีเหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้องแบบงามเลย บรรยากาศยามเช้า มื้อนี้อากาศปิดกุ้งขึ้นเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกุ้งเนาะ กุ้งอยู่ในบ่อ อันนี้อุโมงค์ผักเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อุโมงค์ผักกำลังจะปลูก ตอนนี้ปลูกแล้วแหละปลูกไอ้ ฟักทอง ปลูกบักอื้อพี่น้อง ปลูกบักอื้อจะให้มันขึ้นน้ำสุ่ม ให้มันขึ้นน้ำสุ่มข้างบนนี่ค่ะ มีหลายสายพันธุ์ฟักทอง ด้านนี้ก็จะเป็นมะขามเทศ มะขามเทศเด้อพี่น้องบ่แม่นพระเทศ มะขามเทศเฮาบ่ต้องพนมมือก็ได้ ถ้าพระเทศเฮาจังพนมมือ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือคอกเป็ด คอกเป็ด อันนี้คือแซนด์วิชปลาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแซนด์วิชไว้ให้ปลา แซนด์วิชปลา อันนี้คือคอกเป็ด เป็ดอยู่บนปลา เฮ็ดห้ำเฮียลงปลาก็ได้กินพี่น้อง พี่น้องเห็นกุ้งบ่ กุ้งมันเต้นอยู่ในน้ำเดี๋ยวพายางเบิ่ง กุ้งหลายหลายพี่น้อง นะลอยอยู่พุ่น แนมในกล่องเห็นบ่คะ แนมในกล่องบ่ค่อยเห็นเนาะ บรรยากาศแบบดีเลยพี่น้อง สระบัว มีบัวนำ อันนี้เป็ด คอกเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะยามมื้อเช้าสวยมากเพิ่นก็สิลงกุ้ง บ่ค่อยเห็นโตเพิ่น ค่ะเป็ด เป็ดเฮ็ดห้ำเฮียลงปลาก็ได้กิน ประโยชน์สองต่อพี่น้อง ประโยชน์สองต่อ กุ้ง อันนี้คือแซนด์วิชปลาเด้อพี่น้องเด้อ แซนด์วิชปลาก็คือ เอาฟางข้าวนี่แหละค่ะ มาใส่เฮ็ดเป็นชั้น นี่ค่ะ กุ้ง เห็นบ่พี่น้อง อุตส่าห์สิย่างเบาๆ เลยเด้ บ่ให้กุ้งตกใจ พุ้นน่ะ อยู่นำขอบใบไม้หลายแฮง แนมผ่านกล้องเห็นบ่พี่น้อง นั่นเห็นบ่ โตใสๆ น่ะพี่น้อง เต้นเต็มเลยพุ้น นี่แหละค่ะบรรยากาศอยู่ที่สวนยามมื้อเช้า มื้อนี้บรรยากาศอึมครึมฝนสิตก อันนี้ก็มะขามเทศเด้อพี่น้อง หนอนเจาะ คงสิบ่ได้กินดอกปีนี้ หนอนเจาะ ถ้าบ่ถ้ารุ่นออกใหม่ รุ่นออกใหม่กำลังออกดอก บรรยากาศสดชื่น สดชื่นอีหลียามมื้อเช้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิพาเบิ่งมุมทางอื่นอีกของสวน คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย